บทน,นี้เป็นครั้งที่51ตรงกับวันที่30ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายวิสวรรน์โภคาขอเปล่งวาจาสัตยาผุ้ชมบุญถวายเป็นพุทธบูชาธำบมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแาาาชาด่องค์พระธรรมปฏิทิเด้าเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบ,บนันนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบา,าจารย์และเทพผีวุตาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันคงในการสวดสัตยาบนต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาเจกวารสุอัตราคัสันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสัสุนันตุสักขามุกกรังสักเคกาเมจรูเปคิริสิการาตะเตจันตาริเควิมานีทิเประเตจากาเมจรูพนาคาเีเคหวัตุมหิเกเตภูมิมาจันตุเทวาชรัถะลวิสเมยยักขะคันตพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาจันังสาธุเมสุนันตุธรรมะสวนรคการหลวอยัางปัฏานตาธรรมะสวนรคการหลวอยัางปัฏานตาธรรมะสวนรคการหลวอยัางปัฏานตา บทสวดน้มกากรสิทธิขถาโมูตสักพหะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมูตสักพหะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมูตสักพหะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะกิริยาขถานัตถิมีสายนังอันยญงพุทโธมีสายนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมีหตุสัพพธานัตถิมีสายนังอันญญงสัมโมมีสายนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมีหตุสัพพธานัตถิมีสายนังอันยญงสังโฆมีสายนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมีหตุสัพพธา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสัพพานินางปูเรตวะปารมีสัาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสภุปพัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพานินางปูเรตวะปารมีสัาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสภุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพานินางปูเรตวะปารมีสัาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจรวาลเชนะมาหุงตุสัพพูปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวอมิสตังเอกังสมัยยังปัจวาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวณีมหาตาภิกขุสังเขนัสสทิงปัญจมาเตหิภิกขุสัตติหิสัเพเหวะอะระหันเตหิทัสสิกิจโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหงติปัจวันตังทัสนายะภิกขุสังคันจะอาถาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนัาอิตัะหุสีิอายังโคปัจวาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวณี มหาตาพิกุสังเขนัสจริงบัรจามเตหิพิกุสัตหิสภพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกะตาตูหิเทวตาเยบุเยนะสนปติตาหุติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังขัญจะยานุนะไมยมปีเยนะปะขวาเตนุปะสังกเมียมาอุปะสังกามิตวาพระขวะตัวสติเกปัจเจกขาถาภาษาญาติอาทาโคตาเทวตาเสยยถาปินะมะผลวะปุริโสสัมมัญชิตังวาปะหังภาษาเดยยะภาษาทังวาปะหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทวสุอันตรหิตาพระวะโตพระโตปาตุระหังสุอานาโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังสิตาโคเอกาเทวตาพระคาวตาเอกาเทวตาพระวะโตสันติกมังขารังอาภาสีมหาสมัยโยปวนาสัิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาิมังธรรมะสมัยหยักตะกิตายิวะอปราชิตาสังคันติอานโคอปราเทวตาพระวะโตสันิิกมังขารังอาภาสี ตตระพิโคสมาธิแห่งสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิละขันติปันธิตาติอัถขะอัถขัวอราเทวตาพระขวัโตสันติกังอัถขัวอราเทวตาพระขวัโตสันติเกีมังคาทังอาพาสิเชตวะขีลังเชตวะบริขังอิทนาขีลังโอหันจะมะเมีชัตเตจันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสูนัคาติ

เอตัปปรมายวะเทวตาสันนิปาิตาะหิสุงเสยยะถาปิมมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปีปะขอนตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสันนิปาิตาภวิสันติเสยยะถาปิไม้หังเอตระหิอะจิกิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนานมานิจิตติสัมมิภิกขเวเทวกายานังนานมานิเทสิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนานมานิตังสุนารถาศทุกังมานาสิกโรธา ภาิตสามิติเอวังพันเตติโคเตพิกุภะวโตปจัสสศุงภาวะอิระทโวจะสิโลกามนุษย์กสามมิอะถาภูมมาตัสสิตาเยสิตาคิลิขะพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหามัสสนินาโลมังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสุตาวิปัสสนนมนาวิาพินโยปัญจสตยตวาวเนกปิลวัทเวตโตอมันติยิสัทธาสาวเกีสัสนนาเต

เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวุหังคิตติอิสามิคิราหิอนุปปุโปโสสตัสหาสาวายะคากุมากะปีลวัตวาอิธิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกกรรมภิกขุนางสันวิติงวะนังชัสหาสาเหมาวัตตายาขานันตะวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกกรรมภิกขุนางสันวิติงวะนัง สาตาคิลาติสาสายะักนานันตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานาวันโตยะสสิโนมมระมานาอภิกรรมุภิกขุนังสัมมิติงวะนังอิเจเตโสระสะสหัสสา อิเจเตโสละสะสหัสสายขานานัตะวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสะสสินมุทัพมานะอภิกรรมภิกขุนังสัมมิติงวะนังเวสามิตราปจัตสตายขานานัตะวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสะสสินมุทัพมานะอภิกรรมภิกขุนังสัมมิติงวะนังกุมิโรราชาเกหิงโกเวปุลสันนิเวสนงปิญโยนังสตัสหัสสังยขานังวิยุทธิกวาสติกุมิโรราชาเกหิงโกโสภาคาสมมิติงวะนังภูริมัจาริสังราชาทัตตาลัตโตปัสสะติ กันทัพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะวุลิธนามาหมาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนมุทามนาอภิกรรมภิกขุนังสมิติงวะนังตักขิเนจจะทิสังราชาวิรุณระหตัปปะสาสติกุมาธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะวุลิธนามาหมาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนมุทามนาอภิกรรมภิกขุนังสมิติงวะนัง baca mencat di sang raja widu kaku pesa sati nak kanang ati pati mahal raja yasati soputa pita sahab haubun kanak maha maha pala iti matu iti mento wana mento yasati nomor amana pita mu piku nang semiting wana utaran cat di sang raja kuwerot tapak takati wana ยักษ์ขาดทางอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสาวาหูชนะมามาภะไรทิมันโตชื่อดิมันโตวนนัมันโตยสัสสิโนมุทัมนาอภิคามุภิคุนังสัมมิติวานังปุริมาธิสังทัตตะลัโถทักขินีนะวิรุณนะโคปชิมีนะวิรุกกโกกุเวโรอุตระทิสังจตารโตเตมหาราชาสัมันตาจตุรุทิสาสัตตันละมานาอาถังสุวรรณิขปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนราสาโคณจะนิกาสถานมายากุเตนทุเวเตนทุวิฏ วิภูจะวิภูตูสารชานุกามาเสโรจจกกินุขันธุนิขันธุจะปานาโหอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคณะโผลนารราชาชินุสโพอาคูมันจักสิโขเจวะติมพะลูสุริยะวจสาเอเตจันเยจะราชาโนคณะภาสหราชุภิโมทัมนาอภิกรรมุภิกุนังสารมิติงวะนังอาทาคุณะภาษานาชาวิสาลาสหตัจการกาพละสัตระอาคุปยาคาส่ยาติภิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคุณะขายัสสิโน เอราวัณโอมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสหันติทิปาติชาปกคิวิสุตจักขูเวหายะสะเตวนะมัชัปปตาจิตตัสุปันนาอิติเตสะนาภังอภะยันตานะคาราชานามาษี สุปนตโตขีมามกาสิพุทโธสันนาอิวาจาอุปวะหายันตานะคะสุปนานสันนัมังกรสุพุทธังชิตาวชิรหัดเถนะสัมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวาเสติอที่มันโตยะสสิโนกาละนัชามาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปะเจติสุจิติจัปหาราโทนามุจิสาสตัญจัปลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวางพลิงเสนังาคุปะทะมุปาขมุงสัมโมโยธานิพระทันเตภิคูนางสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวัตุนาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสสิโนตัศเตตัศฐากายะสเปินันตาวานิโนอิทิปันโตยุติปันโตอนัตวัตโตยะสสสิโนโมระบารดาภิกาบุภิกูดังสัมมิติงวะดังเวณทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเบยามาจะท้สุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระคิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระคิตา นักขัตตานิปุระคิตวะอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวัสโวเศธโศสะโกปะคะปุรินโธตัสเศตษฐัสตะกายาสเปนะนัตวานิโนอิกิมันโตสุติมันโตธนะมันโตยะสิโนมุธมานาภิกขามุภิกขุนังสดมิติวะนังอะหาคูสาคูเทวาชละมคิสิกากริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุภานิภาสิโนวัดุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุชิราอาคูวาคูวัสาวันสิโน sasaitai ta taka ya na nanata wani yi timanta-timanta wanda wato ya sa na wata mana a fi kama beku nan samitin wanang มานามหาสมานามนุษสามานุสุตมาคิดทาปตุสิกาอคูวอคูมโนปิสิกาอาฏาคูหะโยเทวาเยจะโลหิตตวสิโนปาราคามหาปาราคาอหูเทวาเยสัสิโนทัศเตตัศชากายสเปนานตวันิโนอิติมตุชติมตุวันนามตุเยสัสิโนมุทรมาเนอภิกามุปิกุณังสมิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอคูเวคานัสสาสหะโอทาตตาคยหาปามุขาอหูเทวาวิจฉะคณะ สถามัตตาหากข้าใหญมิสกาจายสัจสีโนธานะยังอาคาปุชนโนโยริสาภิวสติทัสเตตสสชาคยะสเปนะาโตวินิโนอิติมันตุชิติมันตอันนาวันตุยสสีโนโมทามนาอภิกัรมุภิกุนังสัมมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามา Kathaka Jaya Sasinu Sampitaka Lama Setha Chuti Nama Jasa Wanimana Natinu Aku Athaku Kalanimita Thasete Tathaka Yasapi Natanwanimono. Iti Manto Sistima Manto Wana Manto Jaya Sasinu Mudhamana Epikamung Pikunang Samitin Wanang. สัตเทตเทวานิกายาสเปนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคจุงเยจันเยสติสสะสหปุถุตชาติมัขีลังโอคาตินะมนาสวังตะเขโมคะตะังนาคังจันทวะอสิตาติจังสุพรมาปรมัโตจักขุตาอิทิมโตสหัสันนังกุมารโอติโสจะโสวะข้สมิติงวะนาสหสภพมมโลกานังมหาพรมาพิฏติสติ ขบพปะนุสิติมตุพิสมังกายโยยะสัจสตทัสสิตาอิสระอะคูปเจกาวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคะหันดิโตปริวาลิโตเตจจสเพยภิกันเตสินเทเทเวสัพพะมะเกมานะเสนะอภิกามิปัสสะกนะหัสสัมถิยังเอตะคันนะหัตถะพันธะถาราเขนะพันธะมัทโวสมันตาปริวารีธะมาโวมุนจิจักโกจินังอิติตะถะมหาเสนองค์หะเสนังอเปสัย ปานินาตะละมาหัจจะสรังคตวานะเพระวังยะถาภูสโกเมโอทนายโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโตอสยังวเสตัญจะสภังอภิญญาอวะวะคิตวานะจะคุมาตโตมันตยิสัทธาสาวกเกสเสนีนาเตมารสินาภิกันตาเตวิชานะธาภิกฆบตเตจะอัตตปมะกะลุงสุตมะพุทธศาสานังวิตะราคิปะกะมงในสังลมะวิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพระยาติตายะสสีโนโมทติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสตาติ บวสวดจุลละชัยยปกรน,น์โมเมพุทธเตชะสารตะนัต,นตยธาธรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายพระเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีราาคะกาสม,มุทงังภูตุงคังคา จะสัพพมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธนนิธนนิอุทธทีอุทธทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะกัคคุละตนละนิสัยนิไรใสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีระสมพีนาเกินทนาคีปิสาจัปุตตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรกีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาฐานะมุขกชาชัยยะชัยยะวัดุลนะมุขกาสาธา ชัยยะชัยยะจำปาทีนาคุรคันโตกชัยยะชัยยะขจจกนตุดงสุกะระผู้ชงสีหะพยากาตีปาชัยยะชัยยะวัดุลณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุนาสุทินารดีชัยยะชัยยะสุขะสุขะชีวีชัยยะชัยยะธนินทะเลสทาศรียาชัยยะชัยยะธนินสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราัญญาภวเกชัยยะชัยยะภวรุลณยะเขชัยยะชัยยะรักเกษสุระผู้ชาเตชชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหะโรหะดินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโกวิรุณหโกวิรุปโกจันทิมารวิอินโทจัเวนะเตโยจักูเวโรวัดุโนปิจัอขิวายโยจะปาชุนโงกุมารโรทัตตะรัตโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมพระวันตุเตชยธรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสถธีพระวันตุเตเอเตนะคุตเตเชนะโหตุเตชยบังคลังชโยปิพุทสะสิริมตูอายังมารสะจะปาปิมตูปราชโยโอสยมพธิปันเตปโมติตาชยตถาพรหมคณามหิสิโนชัยปิพุทธะ สิริมาโตอายังมารัสสะจัปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเถะปโมทิตาชยัตถาอินทคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมารัสสะจัปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเถะปโมทิตาชยัตถาเทวคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมารัสสะจัปาปิมาโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเถะปโมทิตาชยัตถาสุปันนะขนา มเหสีโนชายุปิพุทธะสิริมตโตอายังมาราสสะจะปาปิมตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปุมิทิตาชัยยะตถานาคขณามเหสีโนชายุปิพุทธะสิริมตโตอายังมาราสสะจะปาปิมตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปุมิทิตาชัยยะตถาสัพพมัคขนามเหสีโนเชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิเชโยหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกเสเสปธรรมิโปคะเลอภิเสกเกสัพพะพุทธานังอะคับปะโตปะมุทิติสุรักขัดตังสุนังสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปัทขีนังกายะกรรมังวาจากกรมังปัทขีนังปัทขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปัทขีนางปัทขีนานิกัรตะวันละปันตะเถปัทขีนีเตอัตถะตัตลัสกิตา ว right ah, ิรุณหาพุทธศสสาสนีอโรมคะติตาโหทาสหสัพเพหิยาติพิส right ุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงธานิอธิคตาตีขายุกาสตาหุนตุสุวิตาหุนตุสัพพธาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินาศาสนังยากาจิปัฏฐานเตสังสภาอุเรนตุมโนรัฐายุตากาเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัม พระชากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุอรหันตุยะหาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุดังเอวามสุดังเอกังสมัยยังพักวาสาวัตยังวิหารติเชตาวนีอนนากาปินทิกาสะอารามตตระขโวพัวาพิกุอมันไดสีพิกวติพระทันติติเตพิกุพัวาโตปัญจสสูงพวเาอิทธาวจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัเพสังคาราอนิจจติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตตวาอภิสัมมิตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัจจาเปติวิบวรติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังราอณิจจติอุปาทาวาภิกขวตถาคตานังอนุปาาวาตถาคตยะตถาคตานังท entonces, ิต ah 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 าวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมมิติอภิสัมพุชิตตวาอภิสัมมิตวะ อจิกขติเทศิติปัญญาเปติปัญหาปติวิวารติวิปัสสติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวิตาถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังติตาวาสาถาตุธรรมะติตตาธรรมนิยามัตตาสัพเพสัพเพสังขารานิจติตัง ตถาคตโตอภิสัมพุจจติอภิสัมมิ อภิสมิติอภิสัมพุจิตตวาอภิสัมิตรวะอจิกติเตสิเตปัญญาปิติปัจจ ա ปิติวิวาติวิภัสสติอุตานิกรติสังเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิคเวตาถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขัติตังตถาคตโตอภิสัมพุจิติอภิสมิติอภิสัมพุจิตตวาอภิสัมิตรวะอจิกติเตสิเตปัญญาปิติปัจจ ա ปิติวิวาติวิภัสสติอุตานิกรติสังเพสังขาราทุข ทิตาวาสธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพธธรรมานตาติตังตถาคตโอภิสภูจติอภิสมิติอภิสภูชิตวาอภิสมิตวาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรุติสเพธธรรมานตาติอิธมะโอจะภคะาอัตตมนาติพิขูพะวาวโตภาสีตั้งอภิันทุนติบทสวดพระเทกรตตคาถา ปัตติตังนานะวาคะเมยะนปะติจังเถนะคะตังบุคคลไม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและพึงไม่พึงผบพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหีนันตงังอปาตัญจะนะคะตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพดุไหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นยังจมแจ้ง ไม่งอนเงันคอนแคลนของคุณพ,พ่ณอคุณอาการเช่นน้นอยอัจเชวากิจจะมาแต่ปังโกชัญญา,าและนางสมมีความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นัฮิโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยน่อมัจุนาซึ่งมีเสนามากย่อไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาเบียงอโหรัตมะมตันทิตังตังเวงพัเทกันโตตสันโตอ,อจิคเต,เตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชม ผลสวดธรรมะสังเวกปัจเจเวคณะสเพสสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังคาราทุกกาสังขารคือคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอภัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะผิโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมีอันนี้จะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนังเมีนี้จะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะคนที่จะสังเวชยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณนขันตวัจจาวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเศษสติจากนอนทับป,ปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงข้าดังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิีถังหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจจาวัตสังขารดาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะทามิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป,เป็นธรรมดา ปัจจิตตวานิรุตชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรดิงสุจะมฤษะเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิต ยังกินจิกุสลังกรรมังสพเพหิพัตเตหิกตังบุญยังโนอนโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงฐานนิอธิคตาธีขายุกาสะทาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุมาตาบิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสะเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสะเพยญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสะเพปิสาสะเพยะขาสะเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสะเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุ สเพนักขัตตาสกิตาหุงตุทุกขะปุญญจันตุสเพเทวะสกิตาหุงตุทุกขะปุญญจันตุสเพสามะทินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงพุทวดณโมโหริสัตโตอาคันติมายะอิติภาวะณโมโหริสัตโตอาคันติมายะอิติภาวะณโมโหริสัตโตอาคันติมายะอิติภาวะปฏิทานนาถา ยาเทวตาสันติวิหารลาวาสินิทุเพฆเดโพธิฆเดตัหิงตัหิงตาธรรมมาธาเนนะพะวันตุปูชิตาโสติงกระโดนเตรธาวิหารลาบันทะเลเถราจะมัชฌานนวกาจะกรพิฆโควสารามิกาธานปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิฆมาจะอิสราสปานปูตาสุเกตตาพะวันตุเตชะลาภูชัยเยปิจะอัอนัสสัมภาวาสังเสริชาตาอัติวุปปัติกานิญานิกังธรรมะวณังปฏิจเตสัพเพปิทุกษะกระโดนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจะปุคาราสังโคหงตุสมะโควะ อัายะจะอิตายะจะอเมหะรคาตุสทธรมโมสเปปิธรรมะจริโนพุทธิงสัมปาคุนยามะตัมทมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหตุสเปปิปันปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทววปะวัสตุอุทธิภวยะสัตานางสมิธังเนตุเมธนิงมาตาบิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิตุกะพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหองตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมภตังบุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังทัตันตุสัทธายักีรังรักขันตุสัพปทาภาวนาพิยตาหขอตุขันตุเทวตาทัตาสุมังคนคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิยันตังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพ ธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิ่นตรังโหตุสัพพังสุมาขังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขารุเวนะโสตีโหตุนิ่ยนตรังสเปพระพุทธาพลปตาปเจกกนะจยยังพลังอรหันตานจะเตชนะระหมธมิสัพโสสเพุทธาพลปตาปเจเนจอยยังพลังอรหันตานจะเตชนะระหงมธมิสัพปโสเปพุทธาพลปตาปเจเกนจอยยังพลังอรหันตานจะเตชนะระหมธมิสัพโส สเปย์พ the ุทธาวลปัตตาปเจกันจะยังพระงนะตานจะเทชนะเ้องไระมีสมบัค สพเพุทธาภรลปตาปเจกันจัตยังพระรังอรหันตานันจเตชินะร่างพระรามิสัพพโสสัพเพุทธาภรลปตาปเจกันจัตยังพระรังอรหันตานันจเตชินะร่างพระรามิสัพพโสสัพเพุทธาภรลปตาปเจกันจัตยังพระรังอรหันตานันจเตชินะร่างพระรามิสัพพโสสัพเพุทธาภรลปตาปเจกันจัตยังพระรังอรหันตานันจเตชินะร่างพระรามิสัพพโสสัพเพุทธาภรลปตาปเจกันจัตยังพระรังอรหันตานันจเตชินะร่างพระรามิสัพพโส สภ <Goodnight. S 1> ีพุทธาภรณบัตตาปเจกนันจะยังพลังอาหารทานตันจเตชินะราหังประธามิสัะพโสสภีพุทธาภรณบัตตาปเจกนันจะยังพลังอาหารทานตันจเตชินะราหังประธามิสัะพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลข้าพเจ้าได้สวดสรรเายิพุทธมนีนี้ครับเจ้าขออนงค์กัสยุทิศถวายเป็นพระธาตุเจ้ากุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสิ็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จผู้เสด็จสุสวรรคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาวะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แขวงแกลางปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีใครข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมารถติดิตั้งมันง่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัม,าสามาพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิดายอดเสด็จท,ทั้งทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถ um ุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งอมูลเล็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบุชาทุกอาการเธอ